ต่อเนื่องไปดู กรณีของ TISCO
ครับ
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นประเด็นย่อยที่เราก็คัดแยกออกมานะครับจากการสรุปงบแบงก์โดยรวมเนื่องจากว่าในส่วนของ TISCO เองเนี่ยก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อรถใหม่นะฮะที่มีการขยายตัวขึ้นมาถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะในช่วงที่ผ่านมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์สำคัญ คุณศักดิ์ชัยพีชพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่ม TISCO ก็เปิดเผยนะครับ กรณีหากว่าอัตราดอกเบี้ยในระบบนั้น มีการปรับตัวลดลง ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับธุรกิจเช่าซื้อและจำนำทะเบียนรถ โดยธนาคาร TISCO เอง ก็มุ่งเน้นในการดำเนินกิจการ ในสองธุรกิจดังกล่าวนะฮะย้ำอีกสักครั้งคือเช่าซื้อและจำนำทะเบียนรถ
อือฮึ
ขณะเดียวกันเนี่ยความต้องการในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้านะครับหรือว่าดีมานด์สำหรับตลาดรถ อี วี
ครับ
ก็ถือว่ามีการเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง TISCO เองก็เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการด้านสินเชื่อที่มีแผนนะฮะรุกตลาด อี วี อย่างเต็มรูปแบบ
ครับ
ทางนี้แม้ว่ารถยนต์ อี วี นั้นจะมีค่าเสื่อมที่ไวกว่ารถสันดาปนะครับแต่ก็ถือว่ายังคงมีความคุ้มค่า ในการรุกเข้าสู่ตลาดนี้ โดยสำคัญนั้นคือลูกค้าในกลุ่มรถยนต์ อี วี เนี่ย ส่วนมากจะเป็นผู้มีรายได้สูง
ครับ
นั่นเองก็จะทำให้ความเสี่ยงในเรื่องการผิดนัดชำระหนี้
อือฮึ
อยู่ในระดับที่ต่ำลงมากว่าการปล่อยสินเชื่อโดยปกติ อย่างไรก็ดีนะครับก็มีการใส่ความเสี่ยงด้านค่าเสื่อมในโมเดลของสินเชื่อรวมถึงการปล่อยสินเชื่อแบบรับผิดชอบ นะหรือต้องเรียกให้ถูกคือรับผิดรับชอบ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้สามารถควบคุมคุณภาพของหนี้ได้เป็นอย่างดี
อือฮึ
นะฮะประเด็นเนี่ยคือว่าพอค่าเสื่อม
ครับ
มันลดลงเร็วกว่ารถสันดาปเนี่ย
อือฮึ
เเวลายึดรถมา
ครับ
มันอาจจะมีผลทางบัญชี นะฮะมีผลต่องบการเงินได้แต่ก็นี่แหละฮะทางผู้บริหารของ
อืม ครับ
TISCO ก็ระบุนะครับว่าต้องมีการใส่ความเสี่ยง เรื่องของค่าเสื่อมตรงนี้เข้าไปในโมเดล
อืม
นะซึ่งถ้ารันออกมาแล้วมันฟีส
ครับ
รันออกมาแล้วมันยังคุ้มค่าตรงนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาแต่อย่างใด
ครับ อืม นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของภาพรวมนะฮะ ไปดูเจาะลึกในแง่ของสินเชื่อที่เป็นเช่าซื้อกันบ้างนะครับ เพราะว่าเพิ่งจบไปสดๆร้อนๆในช่วงของก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมาก็คืองานมอเตอร์โชว์นะครับ
อืม
ในปีนี้นะครับ ก็เปิดเผยด้วยคุณรุ่งโรจน์จรัสวิจิตรกุลนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริหารการขายและการตลาดสินเชื่อรายย่อยนะครับของธนาคาร TISCO นะครับ ก็เปิดเผยว่าจากตัวเลขยอดจองในงานบางกอก International Motor Show สอง สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนุนนะครับในแง่ของตัวสินเชื่อของธนาคารนะครับโดยธนาคารนะคาดว่าผู้จะผู้จำหน่ายรถยนต์นะจะสามารถส่งมอบรถได้เกือบทั้งหมดภายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนั่นก็ส่งผลให้ธนาคารเนี่ยสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถใหม่ได้มากขึ้นในช่วงของไตรมาสสองของปีนี้นะครับโดยสินเชื่อจะเพิ่มขึ้นนะฮะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกที่ผ่านมานั่นเองนะครับดังนั้นในภาพรวมสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ใหม่ในไตรมาสแรกนะฮะธนาคารจะก็จะมีการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถใหม่อาจจะได้ต่ำกว่าเป้าหมายนะครับเนื่องจากว่ายอดขายเนี่ยมันจะลดลงไปประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ในช่วงของไตรมาสแรกนะครับแต่ไตรมาสสองเนี่ยก็จะได้เรื่องของงานมอเตอร์โชว์ที่คาดว่าหากว่ามีการโอนรถต่างๆนะครับภายในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะทำให้สินเชื่อในส่วนที่เป็นเช่าซื้อเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยเติบโตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ
ทางบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับก็เปิดเผยว่า TISCO เนี่ยยังคงสามารถรักษาฐานกำไรสุทธิให้อยู่ในระดับใกล้เคียงกับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้
ครับ
และคุณภาพสินทรัพย์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่ากังวล มีลูกหนี้ stage สองนะครับลดลงอย่างต่อเนื่อง stage สองนี่ก็คือพวกจัดชั้นพิเศษแล้วหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีนโยบายตั้งสำรองอย่างระมัดระวังขณะที่ปัจจุบันราคาหุ้นมี upside อยู่ที่ระดับประมาณ สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากมูลค่าพื้นฐานใหม่ของปีนี้ที่กำหนดไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท รวมถึงคาดการณ์นะครับว่าจะให้ Dividend Yield สำหรับปีนี้เนี่ยสูงถึงประมาณ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้นจึงมีความน่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในหุ้นปันผลสูง
ครับ
ก็คงคำแนะนำซื้อนะครับที่ราคาเป้าหมายใหม่ หนึ่งร้อยสิบ บาทด้วยกัน โอ้โห ถ้าบอกว่า หนึ่งร้อยสิบ บาทเนี่ย
อืม
คือมันได้ทั้งสองขาเลยนะ
ครับ
ได้ทั้ง Capital Gain แล้วก็ได้ทั้งในส่วนของเงินปันผล
อืมนะครับ
ก็ถือว่าเป็น character ที่โดดเด่นนะฮะของหุ้น TISCO
อืม
แต่ก็อย่างว่าฮะเป็นธุรกิจแบบ High Risk High Return
ใช่
ถ้าเทียบกับบรรดาผู้ให้บริการด้านสินเชื่ออื่นๆ โดยเฉพาะธนาคารขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากว่าของ TISCO เนี่ยเขาเล่นที่ High Purchase
ครับ
นะกับการจำนำทะเบียนรถ
อืม
ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงที่สูงขึ้นแต่ก็ให้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นตามมา
อืมครับ
อ่าตรงนี้ก็ลองพิจารณาข้อมูลดูนะครับ
ครับนะฮะอันนี้ก็สำหรับ TISCO นะแม่ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนี่ก็ถือว่ามี upside ประมาณสัก สิบ กว่าบาทนะครับแล้วก็ Dividend Yield นี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ